สวัสดีค่ะทุกคนโม Channel Mo ค่ะ คลิปนี้นะคะก็ได้รีวิวปืนในดวงใจของโมอีกกระบอกหนึ่งนะคะ นั่นก็คือตัว CZ Shadow 1 Orange นั่นเอง สวยมากๆเลยนะคะ อย่างที่ทุกคนรู้กันนะคะว่าโมกับคุณปิงเนี่ยค่อนข้างจะชอบแบรนด์ปืน CZ มากๆเลยนะคะ โดยส่วนตัวโมเองเนี่ยก็ใช้ตัว CZ Shadow 1 ในการแข่งขันนะคะ แล้วก็คุณปิงก็มี CZ Shadow 2 ด้วย ด้วยองศาการออกแบบด้ามของเขาเนี่ยคือ grip แล้วอ่ะเข้ามือมากๆเลยนะคะ แล้วเอกลักษณ์ของปืน CZ เนี่ยก็คือจะเป็นปืนเหล็กทุกคนน้ำหนักมันจะมีค่อนข้างเยอะ แต่ว่าทำให้เราเนี่ยยิงได้อย่างแม่นยำเพราะว่า recoil เนี่ยเขาต่ำมากๆเลย คืออันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่โมชอบมากๆ แล้วก็ใช้เป็นปืนประจำตัวเลยก็ว่าได้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยแบรนด์ CZ เนี่ยเขาไม่ได้ออกแบบมาเชิงกีฬาตั้งแต่แรกนะทุกคนต้องย้อนกลับไปตัวพวก CZ 75 นะคะ ที่เจ้าหน้าที่รักษากฎหมาย law enforcement เนี่ยเขามาใช้กันเยอะมากๆนะคะ เพราะว่าปืนมันยิงดี แล้วปรากฏว่ายิงดีมากจนนักกีฬาเนี่ยเอาไปใช้ในการแข่งขันกัน CZ เขาก็ตระหนักขึ้นมาได้ว่าเราก็ทำปืนเชิงกีฬาไปเลยนะคะ ตอนนั้นก็เลยออกมาเป็น CZ SP01 แล้วก็เป็น CZ SP01 Shadow ต่อมานะคะ ซึ่งก็มีแชมป์โลก IPSC นะคะ ใช้ตัว Shadow 1 ในการแข่งขัน แล้วก็ได้แชมป์มาหลายสมัยแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะ โมก็นำตัว Shadow 1 Orange นะคะ ซึ่ง Orange เนี่ยคือถือว่าเป็นลายสูงสุดในตัว Shadow แล้วนะคะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะ โมก็นำปืน CZ Shadow 1 Orange จากร้านปืนสิงห์ทองไฟอาร์มมาให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ อยากรีวิวมากๆเลยว่ามันแตกต่างจากรุ่น Shadow 1 ยังไงนะคะ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าจริง ๆ แล้วช่วงหลายปีมานี้นะคะ โมก็รู้สึกว่าเราเห็น Shadow 1 หน้าร้านเนี่ยน้อยมากๆเลยนะคะ ซึ่งในร้านปืนสิงห์ทองไฟอาร์มเนี่ยเขาก็ยังมีอยู่นะทุกคน คือโมก็ไปสอบถามราคามาตอนนี้คือเหมือนมีแต่สวัสดิการนะคะ ราคาค่าตัวอยู่ 95 เอง ซึ่งเรียกได้ว่ามันคุ้มค่ามากกับสิ่งที่เราได้นะคะ ซึ่งโมจะมาอธิบายให้ทุกคนชมในคลิปนี้เลยว่ามันคุ้มค่าขนาดไหนคุ้มค่ายังไงบ้างนะคะ ปืนก็มาในกล่อง hard case ใหญ่แบบนี้เลยนะคะ ทุกคนก็สวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ที่ให้มาเนี่ยก็สมกับเป็น CZ Orange เลยนะคะ สามารถปรับจูนได้เยอะมาก อย่างตัวสปริง recoil นะคะ ก็ให้มาเพิ่มอีก 2 เบอร์นะคะ รวมอยู่ในตัวปืนก็เป็น 3 เบอร์ แล้วก็มีสปริงนกนะคะ รวมถึงสปริงเข็มด้วยนะคะ ก็เผื่อว่าเราเนี่ยจูนสปริงแล้วนะคะ แล้วสับไม่แตกเนี่ยเขาก็จะมีเบอร์สปริงเข็มมาให้ลองด้วยนะคะ เพราะว่ากระสุนแต่ละยี่ห้อเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันแต่ละประเทศนะคะ ก็ใช้ primer เนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีในส่วนของอะไหล่ buffer นะคะ มาอีก 3-4 ชิ้นเลยทุกคน ก็คือเพื่อที่ว่ามีอะไหล่ชำรุดอะไรนะคะ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้เลย แล้วก็มีในส่วนของน้ำมันหล่อลื่น มาในส่วนของ magazine นะคะ ก็เพียงพอต่อการแข่งขันเลยให้มาถึง 3 อันนะคะ magazine อันนี้เป็น gen ใหม่แล้วนะทุกคนก็คือเป็นลิ้นแม็กสีฟ้าแบบนี้นะคะ magazine บรรจุได้ 17 นัดนะคะ มีส้นเป็นส้นบวก 2 ต้องบอกก่อนนะคะว่าถ้าเกิดเป็น magazine gen ใหม่แบบนี้แล้วมีส้นเนี่ยมันไม่สามารถลงกล่อง IDPA ได้นะคะ ถ้าใช้ในการแข่งขัน IDPA เนี่ยเราต้องเปลี่ยนส้นแม็กใหม่นะคะ แต่ว่า IPSC เนี่ยไม่มีปัญหาอะไร แต่สำหรับ magazine gen เก่าที่ลิ้นแม็กเป็นสีดำนะคะ แล้วใส่ส้นบวกเนี่ยอันนี้สามารถลงกล่อง IDPA ได้นะคะ ทุกคนอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะคะ มาดูกันต่อในส่วนของตัวปืนนะคะ โมก็จะบอกจุดที่เขาอัปเกรดมาจากตัว Shadow One ปกติก่อนนะคะ ว่าเขาใส่อะไรมาเพิ่มหรือว่าเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างนะคะ อย่างศูนย์หลังเนี่ยก็คือใส่มาเป็นปรับได้นะคะ ก็คือสามารถปรับ up down ได้ ซึ่งของเดิมจะเป็นศูนย์หลังที่ปรับไม่ได้ แล้วก็ภายในนะคะเขาก็จะมีการปัดเงาในส่วนของลำกล้องก็เหมือนกันนะคะ เห็นเงาเงาเงินเงินอย่างนี้ไหม โห ขึ้นลำยากคือ fitting เขาแบบแน่นมากๆอะ่ะ นี่นะคะลำกล้อง เห็นชัดเจนเลยว่ามีการปัดเงานะคะ แล้วก็ในส่วนของ guide rod อันนี้เป็น guide rod สแตนเลสนะคะ ก็จะเพิ่มน้ำหนักในส่วนของตัวปืนด้านหน้านะคะ คือของรุ่นธรรมดาเนี่ยมันจะเป็นโพลิเมอร์หรือว่าพลาสติกนั่นเอง การที่เพิ่มน้ำหนัก guide rod นะคะ มันทำให้ปืนเนี่ยหนักหน้ามากขึ้น แล้วเวลาเรายิงเนี่ยมันจะซับ recoil ทำให้ปืนเนี่ยไม่กระดกมาก แล้วก็นกนะคะเขาก็มีการปรับปรุงใช้เป็นนกเหลี่ยมนะคะ อันนี้เหมือนเป็นนก lightweight มันทำให้นกเนี่ยฟาดไวขึ้น แล้วก็ในส่วนของคัน safe นะคะเขาให้มาเป็นคัน safe ปีกกว้าง ก็คือสามารถใช้เป็นการวางนิ้วโป้งได้เลยนะคะ แถมยังปลด safe ได้ง่ายมากด้วยนะคะ ก็คือใช้นิ้วโป้งเนี่ยสามารถที่จะกดตบลงได้เลย ในส่วนของโครงปืนด้านล่างนะคะ ก็ยังเหมือนตัว Shadow One รุ่นธรรมดาเลยนะคะ ที่เปลี่ยนหลักๆเนี่ยก็คือในส่วนของประกับ เห็นไหมว่าเป็นประกับอลูมิเนียมสีส้ม ซึ่งมันเป็นเอกลักษณ์ของรุ่น Orange นะคะ การใช้ประกับอลูมิเนียมมันทำให้ด้ามปืนเนี่ยมันเพรียวบางมากขึ้น แล้วสามารถที่แบบจะ grip ปืนได้อย่างแน่นขึ้นมากเลยทุกคน คือโมชอบประกับอลูมิเนียมแบบนี้นะคะ มันเหมือนกับ feel Shadow 2 เลย แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือในส่วนของปุ่มปลดแม็กที่ทำมาเป็น oversize นะคะ ก็คือเหมาะกับการแข่งขันมากๆ เพราะว่าสามารถทำให้เราเนี่ยปลดแม็กได้อย่างรวดเร็ว คือแค่นิ้วโป้งกระดิกนิดเดียว ปลดแม็กได้แล้วนะคะ แล้วก็สิ่งที่เรามองไม่เห็นนะคะ ที่มันเปลี่ยนแปลงไปจากรุ่นปกติเนี่ยก็คือในส่วนของ fitting นะคะ ที่เขาทำมาได้แน่นเปี้ยมากๆ แล้วก็ในส่วนของไกนะคะ มีการใส่ short recess เข้าไปนะคะทำให้ระยะเดินไกเนี่ยมันสั้นลงนะคะ คือเรียกได้ว่าแตกต่างจากตัว Shadow One ปกติมากๆเลยในส่วนของไก แล้วก็สำหรับส่วนอื่นๆนะคะ มันก็ยังเป็น Shadow One ที่เหมือนกับรุ่นเดิมนะคะ ก็คือในส่วนของ serration นะคะ ที่ทำมาทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังลาย serration ก็ยังเหมือนกัน แล้วก็มีเส้นกันแสงสะท้อนด้านบนนะคะ จากศูนย์หน้าไปศูนย์หลัง ส่วนของโครงล่างนะคะ ด้านหน้าเนี่ยก็มีราง Picatinny อันนี้ใครจะเสริมไฟฉายหรือว่าเลเซอร์ก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็การทำผิวนะคะ ก็เป็นการทำผิว Polycoat เหมือนกับตัว Shadow One เดิมเลยนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้แตกต่างกัน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราลองไปทดสอบยิงกัน โอ้รอไม่ไหวแล้วค่ะ
โอเคครับ ก็อยู่ที่สนามกันแล้วนะครับ มาคุณโม ไม่ให้เสียชื่อ CZ Orange เนาะขอลองยิงเพจระยะไกลนะครับ
ค่ะ
ประมาณ 30 เมตรเลย
30 เมตร
เพจเล็กนะครับ
มาดูกันคุณปิง
โอ้โห
เนียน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 นะ
เนียนๆ
คือจะบอกว่าศูนย์มันไม่ได้ตั้งมา 30 เมตรนะทุกคนต้องเล็งเผื่อนะคะ
เมื่อกี้ผมก็ลองเล็งก็คือเล็งนั่งแท่นดูเนาะก็โดนแล้วก็มีลองไปเล็งจี้ดูก็มีข้ามนิดนึงก็ลองปรับมาเป็นนั่งแท่นเหมือนเดิมก็โดน
ค่ะ กริปไหม
คือบอกเลยว่าเป็นปืนที่ยิงได้โคตรแม่นแม่นมากๆก็ด้วยทั้ง fitting ปืนด้วยทั้งน้ำหนักไกนะครับเดี๋ยวผมให้ดูไกนิดนึงไกมันเด่นมากคุณโมคือถ้าคนที่เคยสัมผัส CZ75 หรือ CZ Shadow 1 มันเนี่ยจะรู้ว่าข้อด้อยของ Shadow 1 หรือ 75 เนี่ยคือลากลึกแต่ดู
ลากลึกมาก
Orange นะดูจังหวะลาก เนี่ยเดินได้แค่เนี้ย
ใช่ก็คือเหมือนเขาแก้ไขปรับปรุงตรงเรื่องของไกนะคะ
ดูนะเดินตึ๊ดลั่นแล้วดู reset โอ้โห
คือการยิงซ้ำนัดถัดไปนะคะ ก็จะดีมากๆ ก็คือออกแบบมาเพื่อนักกีฬาโดยเฉพาะนะคะ ตรงนี้
ครับ ดู fitting กันหน่อยดูคุณโม
เห็นภาพไม่ชัดเนาะ
ผมว่า เนี่ยคือลองขยับนะ ไม่มีเสียงอ่ะคือฟิตเปี้ยแล้วลองดู Shadow One
อันนี้ Shadow One ของโมนะคะ
เดี๋ยวผมขอลองหน่อย ดู Shadow One นะฮะ กอกแกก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  ต่อให้ลดนกแล้วก็ตามนะนกเนี่ยนกมันจะไปช่วยยันสไลด์ไว้นะก็ยังมีเสียงกอกแกกกอกแกกกอกแกก
ถูกต้อง
ก็คือเนี่ยจุดเด่นของ Orange นะครับคือ fitting แน่นเปี้ย
ใช่
ไกดี แล้วก็ความแม่นยำของลำกล้อง match grade เนี่ย สุดยอดมากๆก็เดี๋ยวให้คุณโมลอง test กลุ่มให้ดูนิดนึง
ค่ะ ได้เลย
โอเคครับ
ไกลดีมาก
อย่าให้เสียชื่อ Shadow นะคุณโม โอเคเกาะกันดีอยู่ครับ มีกระสุนเหลือไหมครับผมขอสักชุดได้ไหม
ได้ค่ะ คุณปิงลองดู
นี่เขาต้องยิงอย่างนี้ Shadow อ่ะ
คุณปิงนี่
คือแบบมันเป็นปืนที่อันนี้กลุ่มของคุณโมนะครับที่คุณโมปั้นอันนี้กลุ่มของผมที่ยิงเร็วนะคืออย่าให้เสียชื่อ
ค่ะ
Shadow สิคุณโมคือปืนพื้นฐานมันดีมากปืนนกสับ ระบบต่างๆที่ผมยิงมาทั้งหมดทั้งมวลแม้กระทั่ง2011
ค่ะ
1911 อะไรอีกอะเยอะแยะไปหมดเนาะผมว่า Shadow อะเข้ามือผมที่สุดละตั้งแต่เคยยิงมา
ใช่เรื่องของด้ามแหละ คือบอกว่าด้าม
ใช่
Shadow เป็นอะไรที่จับเข้ามือมาก ซึ่งตอนที่เราซื้อเราบอกเลยนะว่าเราซื้อ Shadow 2 กันมาก่อน แล้วสุดท้ายไปจับ
Shadow 2ก็ซื้อ Shadow 1อีกกระบอกหนึ่ง
Shadow 1 แล้วเราก็เลยได้มาอีกกระบอกหนึ่ง
แล้ววันนี้ก็มีโอกาสได้มาลอง Shadow 1 Orange เนาะโห
ตอนนั้นทำไมไม่ซื้อ Orange เนาะ
จริงๆคือ Orange เนี่ยโอ้โหแบบ มันดีขึ้นอีกขั้นหนึ่งเลยอะ
คือต้องบอกว่าทำไมถึงซื้อ Shadow 1 รู้ไหม เพราะว่าน้ำหนักนี่คือแบบเขาดีมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็คือมันไม่ได้หนักเหมือนกับ Shadow 2 ที่มันถ่วงหน้ามากๆอ่ะ อันนี้คือลำกล้องก็คือมันจะสั้นกว่านิดนึง
ใช่ครับและหลายคนจะถามว่าทำไม ณ ปัจจุบันเนี่ยปี 2024 แล้วที่มี Shadow 2 ออกมา และมี Shadow 2 Compact ออกมาแล้วทำไมยังต้องซื้อ Shadow 1 ก็บอกตามตรงเลยครับว่าในระบบการแข่งขัน IDPA เนี่ย
ค่ะ
Shadow 2 ยังไม่สามารถลงแข่งได้นะครับ เพราะว่าน้ำหนักเกิน
ใช่
ซึ่งตัวเลือกที่ top tier ที่สุดของ Division SSP เนาะ
ก็มีอันนี้เป็นหนึ่งในนั้น
Shadow 1 Orange แน่นอนครับ กินขาดทุกกระบอก
ใช่ ก็เลยยังมีนักกีฬาที่ใช้ตัว Shadow One Orange ยังให้เห็นอยู่ในสนามเยอะนะคะ
ใช่ครับ ก็ถือว่าเป็นปืนที่แบบ ครบครัน ครบถ้วน ถึงหน้าตาจะแบบดูบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยดูธรรมดาไปแล้ว
ธรรมดาไปแล้ว
อยากให้ลองมายิงแล้วจะรู้เลยว่าแม่งโคตรดี
จริงๆเราสองคนก็คือค่อนข้างที่จะ
ดีมาก
crazy CZ มากๆด้วยแหละทริปนี้ก็เลยออกมานี่คือ
ใช่
happy หน้าบานมากๆค่ะ
เดี๋ยวขอลองยิงอีกสักนิดนึงครับผม โอเค โอ้โห
เนียนกริบ
เนียนกริบจริงๆ
สุดยอดคือ feel แบบนี้บอกตรงนะแทบจะหาได้จากแบบ CZ อย่างเดียวคือเราอาจจะชินมือด้วยนะคะ
เดี๋ยวผมขอลอง Shadow 1 ธรรมดาบ้างเนาะ
เซฟ
โอ้โห คือเอาจริงๆนะ Shadow 1 ธรรมดาก็สำหรับผมอ่ะมันก็ดีมากแล้วเนาะ มาเจอ Shadow Orange วันนี้
คุณลองดูเปรียบเทียบ feeling
อ่ะครับ นี่เหลือกี่นัดเอ่ย โอเค พอได้อยู่ โอ้โห เนียนกริบจริงๆ คือในยุคเนี้ยผมบอกเลยนะ หลายๆคนก็อาจจะไปอินกับปืน 2011 บ้าง ปืนเข็มพุ่งระดับเทพๆบ้าง
ค่ะ
ลองหันกลับมามองปืนที่มีอายุประมาณ 50 ปีกระบอกนี้ดูครับ แล้วคุณจะรู้ว่าของดีแม่งเป็นยังไง
แต่เอาจริงคือก็โมกับปิงอะชอบ CZ มากๆจริงๆนะทุกคนก็อาจจะแบบเอ้ยขี้อวยหรือเปล่าก็อาจจะขี้อวยบ้างนิดนึงแหละเพราะว่าเป็นความชอบส่วนบุคคลนะคะแต่ว่าถามว่าดีจริงไหมดีจริงคือซื้อไปก็คือไม่เสียดายนะคะ
ใช่ ครับ ใช่
สำหรับ Shadow 1เนี่ยก็คือก็ยังใช้จนถึงทุกวันนี้นะคะก็ใช้แข่งบ้างลง Division SSP ในกีฬา IDPA บ้างนะคะก็ยังถือว่าโอเคนะคะก็มีการจริงๆมันต้องปรับแต่งนั่นแหละ
ถ้าสมมติ Shadow 1 เดิมๆอ่ะต้องปรับไกนิดนึง
ในเรื่องของไก
เพราะว่าไกเดิมเขาลากลึกมากนะครับ
ใช่ ก็มีวิธีการแบบปรับแต่งหรืออะไรยังไงก็ว่าไปนะคะแต่ว่าถ้าอันนี้ก็คือจบมาจากโรงงานเลยสำหรับรุ่น Orange
โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณร้านปืนสิงห์ทองไฟอาร์มากครับ ที่ส่งปืนระดับ custom แบบนี้มาให้เราได้ทดลองกัน ถ้าใครสนใจดู Shadow Orange ตัวนี้นะครับ ก็ไปดูที่ร้านปืนสิงห์ทองได้เลยนะครับ คลิปนี้ขอบคุณมากครับผม
บ๊ายบาย